สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มนต์สิทธิ์ คำสร้อยตอบชัดปมแอบเลี้ยงเด็กหลังหลุดพาเด็กเข้าซาวน่ามนต์สิทธิ์ คำสร้อยได้ออกมาเปิดใจในรายการโดยเจ้าตัวเล่าว่าก็มีเด็กคนหนึ่งอยู่ที่ห้องน้องปาล์มเขามีพ่อแม่อยู่ในซอยนั้นแหละแต่เราให้เขามาเลี้ยงหมาให้ช่วยเลี้ยงหมาดูแลให้ในช่วงที่เราไม่อยู่เขาก็เลยได้อยู่ตรงนั้นถามว่าตอนนี้เขาอายุเท่าไรเจ้าตัวกล่าวว่าสิบหกปีย่างสิบเจ็ดปีครับถามว่ายังเด็กอยู่เลยนะเจ้าตัวกล่าวว่าไม่เด็กแล้วครับเขาโตแล้วเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆถามว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดไปติดคุกได้เลยนะเพราะยังไม่ถึงสิบแปดปีเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ครับไม่เคยไปผิดพลาดอะไรทั้งสิ้นถามว่าเวลามนต์สิทธิ์เดินไปไหนมีเด็กตามต้อยๆอยู่ตลอดเขาก็มองกันว่าแอบเลี้ยงต้อยเด็กเจ้าตัวกล่าวว่าเดี๋ยวเขาก็หาว่าพรากผู้เยาว์ไปกับเด็กไม่ได้เลี้ยงต้อยเด็กแฟนเพลงทุกคนฟังให้ดีๆเวลาที่ผมไปงานบางครั้งผมก็ให้เด็กตามผมไปด้วยเพราะมันง่ายต่อการพูดจาบอกให้ทำอะไรก็ทำอย่างเช่นเวลาพี่ร้องเพลงเสร็จนะคอแห้งยื่นน้ำให้พี่หน่อยนะเวลาไปถึงงานคอนเสิร์ตไปบอกเจ้าของงานนะว่ามนต์สิทธิ์มาถึงแล้วอีกอย่างเด็กคนหนึ่งไปเปิดซาวดนตรีให้เราร้องเพลงแต่พอเอาผู้ใหญ่ไปเคยลองแล้วเหมือนกันสิ่งแรกที่เขาอยากได้เลยคือเบียร์นวดกินเหล้าเมายาเราไม่ชอบแบบนั้นจากนั้นไม่คบผู้ใหญ่อีกเลยเอาแต่เด็กๆไปอย่างน้อยเราก็ให้ตังเขาไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่ถามว่าแต่เวลาไปซาวน่าก็พาเด็กพวกนั้นไปแก้ผ้าในนั้นใครจะเชื่อสิ่งที่พูดเจ้าตัวกล่าวว่าอันนั้นคือเขาไปด้วยเราอยากให้เขาไปออกกำลังกายกับเราไปซาวน่าคือมีความสุขดีกว่าไปติดเกมติดเกมไปเข้าร้านเกมเสียเงินไปโดยใช่เหตุเราก็แบบไปกับป๋าไปเขาเรียกเราป๋าป๋ามนไปซาวน่าเขาก็มีความสุขก็ดีกว่าไปติดเกมนะแล้วก็พาไปกินข้าวถามว่าสายตาที่คนอื่นมองว่าเราประหลาดเยอะไหมและคำถามประมาณว่าเราทำไม่ดีไม่ร้ายเด็กจะทำยังไงเจ้าตัวกล่าวว่ามีเยอะมีคนถามเยอะเด็กๆก็จะตอบไปว่าไม่มีอะไรเพราะเราไม่ได้ทำอะไรกับเด็กเหล่านั้นจริงๆถ้าเราทำอะไรเขาเขาจะอยากมาหาเราอีกเหรอเพียงแต่เราเป็นคนมีแต่ให้เขาภรรยาหกสิบหกแต่เขาเก่งมากเลยนะทำงานเก่งมากขับรถเก่งผมชอบคนมีอายุไม่ชอบรุ่นเดียวกันส่วนมากถ้าเด็กเกินเราต้องเอาใจเขาถ้าชอบคนสวยคนก็ชอบกันเยอะทำให้เราผิดหวังกลัวอกหักแต่แฟนผมสวยนะเป็นคนขาวเป็นคนเชียงใหม่และเชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของสาวผู้โชคดีคนนี้ที่ถึงแม้จะไม่ได้พาออกสื่อแต่ก็รับรู้ได้ว่าเขาคนนี้สามารถมัดใจมนต์สิทธิ์ คำสร้อยไว้ได้อยู่หมัด และวันนี้เรามีภาพของภรรยาของมนต์สิทธิ์ คำสร้อยมาฝากกันด้วยครับไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ